สนับสนุนโดย ยาเม็ดลดกรดอะโมจิน โอ ที ซี แท็บ ขนาดบรรจุแผง สี่ เม็ด มีจำหน่ายที่เซเว่นอีเลฟเว่นเท่านั้น
กำลังเป็นที่สนใจของสังคมสำหรับศาสตราจารย์ด็อกเตอร์แพทย์หญิงเกศกมลเปลี่ยนสมัย หรือที่รู้จักกันในชื่อของหมอเกศกมล เพราะนอกจากจะเป็นผู้ที่ได้รับคะแนนสูงสุดในการเลือกตั้งสวปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้ว หลายคนยังสงสัยถึงลุคที่สวยฉ่ำเสมอเวลาออกสื่อ ศาสตราจารย์ด็อกเตอร์แพทย์หญิงเกศกมลเปลี่ยนสมัยหรือหมอเกศกมล ปัจจุบันอายุ สี่สิบห้า ปี เป็นนักธุรกิจหญิงและ ซี อี โอ เกศกมลคลินิกอินเตอร์กรุ๊ป เกศกมลเดนทัลคลินิก และอินเตอร์ดามา เป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านผิวพรรณและสุขภาพจิตชุมชน คอยช่วยเหลือสังคมหลายด้าน นอกจากนี้หมอเกศกมลยังเป็นที่ปรึกษากรรมาธิการกฎหมายและการยุติธรรมสิทธิมนุษยชนสภาผู้แทนราษฎร คณะอนุกรรมการกตตร บกนสอง อาจารย์พิเศษโรงเรียนศูนย์กลางสำรอง และยังผ่านการอบรมเป็นผู้ประกาศกระจายเสียงในกิจการวิทยุและโทรทัศน์ระดับสูง ด้านการศึกษาศาสตราจารย์ดอกเตอร์แพทย์หญิงเกศกมลเปลี่ยนสมัยหรือหมอเกศกมลได้เขียนในใบสมัครสวว่าจบการศึกษาศาสตราจารย์การพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ที่ California University ปริญญาเอกรัฐศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตจาก California University แพทยศาสตร์ป้องกันแขนงสุขภาพจิตชุมชน นอกจากนี้ยังจบการศึกษาอีกหลายด้าน ได้แก่ปริญญาเอกรัฐศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตจาก California University ปริญญาเอกสาขาวิชาการจัดการและพัฒนาทรัพยากรมหาวิทยาลัยแม่โจ้ ปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์จาก ยู ไอ พี เอ็ม University International